ไงบ้างการกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่ต้องเต้น
ก็เมื่อยนิดๆครับครับ แต่ก็ยังโอเคอยู่ครับ
ต้องกินคอลลาเจนไหมคะ
คอลลาเจนอ่ะยังยังยังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
แต่พี่หลุยดูเต้นตลอดนะครับหมายถึงว่าเต้นเป็นเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับผมก็ด้วยออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยมันก็เลยโอเคอยู่
แต่ไม่เมื่อยไม่มากใช่ไหมครับ
ไม่ไม่มากครับไม่มากครับตรงนี้ครับ
พี่จอนนี่เป็นไงบ้าง
ก็เคาะสนิมอยู่ฮะ ก็มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งฮะก็ซ้อมไปเรื่อยๆฮะวันจริงเต็มที่อยู่แล้ว
แต่เอวยังดีอยู่
ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่
ทำไมเอวอย่างเดียวล่ะฮะ
เมื่อกี้มองเอวอย่างนี้
อ๋อ
ทั้งคู่เลย
แซ่บแซ่บค่ะ
จริงๆคอนเสิร์ตนี้เริ่มต้นมายังไงบ้างที่ต้องกลับมาเต้นต้นปีอีกครั้งหนึ่ง
จริง ๆ ควรที่จะเกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะ เพียงแต่ว่าด้วยสถานการณ์หลาย ๆ อย่าง ก็เลยเลื่อนมาเป็นกุมภาสิบเจ็ด กุมภานี้ ดีใจมากที่ได้ขึ้นกับพี่ ๆ เขา เพราะว่าเราไม่เคยขึ้นกับเขาเลย
ใช่ ใช่ ไม่เคย ไม่เคย
ไม่เคย ไม่เคย
ฟังแต่เด็ก
ใช่ค่ะใช่
แล้วความพร้อมของวงเราล่ะครับ
พร้อมมาก
ก็เมื่อกี้ถ้าถ่ายทันก็จะเห็นว่า
รู้สึกยังไงบ้างเราสี่คนเป็นตำนานเต้นไม่พร้อมเออเรารู้สึกยังไงตรงนี้บ้าง
ใช่เขาเขาเขารู้ตัวแบบเขารู้ตัว
อ๋อเต้น
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ รู้สึกว่าดีแล้ว มันเป็น character
character
เป็นนักร้องเดี่ยวที่มารวมกัน
จริงๆเรามีความกังวลไหมสี่คน
กังวลว่าจะเต้นพร้อมเพื่อน
อ่ะเรื่องท่าเต้นก่อนมันยังไงบ้าง
กังวล
บางครั้งเต้นพร้อมก็ไม่ได้ว่าดีนะคะ สมมติสามคนเต้นพร้อมกันแต่มีคนหนึ่งยืนอย่างนี้ค่ะ attitude นักร้องเดี่ยว
คนนั้นคือใครคนนั้นคือใคร
เพื่อนคือแดนเซอร์
สลับกัน
สลับกัน ถ้าเราเต้นพร้อมก็อาจจะกลายเป็นแดนเซอร์ได้
จริงๆ GIRLY BERRY กังวลอะไรกังวลเรื่องชุดกังวลเรื่องเพลงหรือกังวลเรื่องท่าเต้น
กังวลเรื่องชุด
กังวลเรื่องชุด
เรื่องหน้ากังวลเรื่องเรื่องแก่ เรื่องชุด เรื่องอ้วน เรื่องหน้า แล้วก็ค่อยเรื่องเต้น เพราะเรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเต้นเนี่ยมันพร้อมกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนวงอื่นเขา
อ๋อ
เพราะช่วงนี้ girl group girl group เยอะไอดอลผู้หญิงเยอะ
เราเราสามารถพูดได้ยังคะว่าเต้นไม่พร้อมคือ signature ของเรา
ไม่สามารถพูดได้ให้ประชาชนพูดได้
แต่ว่าการที่ประชาชนเขาพูดมาโดยตลอดแสดงมันเรื่องจริง
ก็เราสามารถทำให้จริงได้ เพราะว่าเราเราทำงานเพื่อบริการประชาชนอยู่แล้ว
แต่เมื่อกี้ดู
สสหรืออะไร
เมื่อกี้ดูจากการซ้อมพี่พี่กิฟซ่าดูเป็น leader ของวงเหมือนกันนะครับ
พอดีว่าวันนี้จำได้พอดีวันนี้
แต่แล้วเราจริงก็คือ
วันก่อนเบลจำได้
เวลาเต้นมันจะอยู่ที่ครั้งอยู่ที่วันอยู่ที่รอบทุกอย่างมันแบบ
ไม่ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนวันนั้นอะ
เราเราเราสลับกันทำหน้าที่เหรอ
ไม่ใช่แบบบางบางทีก็แบบเฮ้ยพร้อมเลยเอาแบบนี้เลยนะ ซึ่งพอถึงตอนจริงๆก็ต้องอยู่ที่ดวง
แล้ววงเราหนักแล้ววงเราหนักใจไหมเพราะว่าคอนเสิร์ตเนี่ยมันต้น dance มาราธอน
dance DANCEMARATHON
ไม่หนักใจ
คิดว่าคนดูน่าจะต้องหนักใจมากกว่านะคะ เพราะว่าศิลปินเยอะใช่ไหมคะพี่ใช่
แต่แรงแรงพวกเรายังสู้ได้อยู่เนอะ
สู้ได้ค่ะ เราเน้น enjoy เน้นสนุก
เราจะได้เห็นอะไรเซอร์ไพรส์ไหมครับ เพราะเห็นบอกว่าได้ร่วมงานกับ RAPTOR ด้วยในการขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะมี featuring
หรือว่าเรามีการพึ่งอะไรในเขามาเขาขึ้น
พี่จอนนี่คิดเลยอ่ะ featuring จริงเหรอเต้นยังไงอ่ะ
ไม่มีมีมี guest พิเศษนะฮะแต่ว่าเราขอ
ยังยังบอกไม่ได้
ไม่เอ่ยครับ
รุ่นนี้
guest เยอะมากค่ะ แล้วก็แบบเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่ใช่
ในในบ้านของ GIRLY BERRY คือจะเอากี่เพลง ที่เราจะเด้งหน้าเด้งหลังหรือ gossip เรา
จริงๆเยอะอยู่เหมือนกันนะ
เยอะ
เยอะสคริปต์เราก็แบบเยอะเลยทีเดียว
เยอะเลยค่ะ คอนเสิร์ตนี้ยาวนานแน่นอน
โอ้ยแล้ว guest เรานี่คือบอกเลยว่าแบบเปิดออกมาคือแบบ
ที่สุด อะไรนี่คือท่าอะไร
ไม่ช็อตไม่ไม่ช็อตไม่ช็อต
เสื้อหลุดเสื้อหลุดเสื้อหลุดอะไรอยู่มา
คิดถึง
แล้ว RAPTOR ล่ะครับความแปลกใหม่ของวงเราอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเห็นแต่ปีแล้วก็มีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแต่คอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีอะไรที่มัน dance ผาดโผนฮิปฮอปอะไรอย่างงี้เปลี่ยนไปจากตัว RAPTOR ไหมครับ
ก็ทุกอย่างเหมือนเดิม
นิดนึงเพิ่มนิดนึงเพิ่มนิดนึง
ไม่ขยายเพิ่ม
นิดนึง
ความเซอร์ไพรส์ที่หลังก็ดี
เพิ่มนิดนึง
อ่า
ก็จริงๆ feature feature ของคอนเสิร์ตนี้คือการรวมตัวเอ่อของศิลปิน อาร์ เอส นะครับเวลาเรามารวมกันนะมันสนุกแบบ peak ๆตลอดเลยฮะเอ่อไม่เคยไม่มันไม่เคยไม่สนุกนะฮะเอ่อเน้นตรงนี้มากกว่า
อืม
แล้วก็เพลงหลาย ๆ เพลงค่ะที่ปกติแล้วเนี่ยอ่าเหมือนกับคนทุกคนอาจจะไม่ได้ฟังในผับ หรือว่าไม่ได้เล่นในวงดนตรีสดข้างนอก เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ต่าง ๆ เนี่ยก็จะมีมาอยู่บนคอนเสิร์ตนี้เยอะมากค่ะพี่
แสดงว่า line up เพลงนี้
แน่น
โอ้โหเป็นเพลงที่คิดถึงกันแน่นอนค่ะ คือถ้าเกิดว่าได้ได้เป็นมีความเป็นเด็กยุค เก้าสิบ นะคือแต่ละเพลงออกมาคือว้าวทุกเพลง
ใช่ แต่เหมือนแบบเปิดเพลงขึ้นมาเพื่อแบบ <gasps> แกฉันจำเพลงนี้ได้ฉันไม่ได้ฟังนานแล้ว
อ่า
แบบนี้
เลย
อันนี้คือท่า
เขาได้ acting อย่างนี้เลยนะ
ยังไงยังไง
ตกใจเลย
เหมือนสี่คนคนละ list รายชื่อคนละ list เพลงอ่ะ
อยากให้พี่กิฟซี่ให้พี่กิฟซี่ recap ที่กิฟซ่าเมื่อกี้หน่อย
เออว่าคนดูต้อง acting อย่างนั้น
ใจมาอ่ะเขาเปิดมาแล้วแบบอู้ว้าว
เออเพลง
ให้โอกาสในเอกกำกับการแสดง
สวมสว
ค่ะ
แล้วจริงๆเราสี่คนสามารถจำท่าเราได้หมดไหม
ว้ายจำ
ให้ทาย
จำได้สิคะ
ให้ทายให้ทาย
ไม่ได้ทายอ่ะไม่
ถามจริงๆมันมันมีงงไหมกับการที่ต้องเต้นสะโพกเนี่ยแล้วเอาแต่ละเพลงมารวมกัน
งงว่า แบบมัน ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่สะโพกอะไรยืนตรงไหนอ่ะดีๆใครใครยืนตรงไหน
blocking blocking
อ่ะเต้นยังไงอันนี้ใครเต้นแม้กระทั่งท่อนนี้ใครร้องพูดจริง
เออแล้วส่วนส่วนใหญ่ใครเป็น leader แบบว่าที่คอยแบบเออฉันจำของแกนะแกอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
สลับกันสลับกัน
นี่นี่จำท่าเต้นแม่น
อ่า
นี่จะทำท่าเต้นแม่น
แต่ยืนผิด
แต่ยืนผิด
ก็ยืนผิดบ้างแต่ว่าก็คือจะจำได้แบบเฮ้ยแกเอาดีๆ อันเนี้ยมันแบบต้องอย่างนี้หรือต้องอย่างนี้ก็คือบางบางทีก็ยังไม่จบนะผ่านมาสิบปีก็คือเต้นคนละแบบ
เออ
ใช่
แล้วเพิ่งมารู้แบบผ่านมาแล้วสิบปีอ้าว
ส่วนใหญ่เวลาทำงาน
ตลอด
เวลาทำงานจะจะทะเลาะกันเรื่องเนี้ยเยอะค่ะ ก็เลยพยายามเวลาเราสัมภาษณ์สื่อเราพยายามจะข้ามเรื่องนี้ไป เพราะมันเป็นแบบเหมือนปมของวงจะทะเลาะกันเยอะ
หรือว่าอันนี้คือจุดขายความแปลกใหม่ที่ทุกๆโชว์ทุกๆงาน
คือเมื่อกี้เหมือนแสดงถูกไหมคะ แต่จริง ๆ มันคือความจริงถ้าพี่พี่ไม่อยู่กันเยอะขนาดเนี้ยคือเราจะแบบ มีงานหยุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหยุม
เพราะว่าเพราะว่าตื่นเต้นไงเปิดเข้ามานึกว่าแบบยังไม่ได้ซ้อมมาเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบวันนี้ยังไม่ได้ซ้อมเลยแล้วแบบเปิดเข้ามาถึงคนเต็มเลยกล้องเยอะด้วยอะไรดี
อย่างอย่างพี่หลุยส์กับพี่จอนนี่มีปัญหาแบบนี้บ้างไหมฮะของเราสองคน
มี
ไม่น่ามีหรอก
มีอยู่แล้วแน่นอนครับ
ที่จริงไอ้เต้นไม่ไอ้ไม่เกรงใจเนี่ยมันต้องซ้อมทุกรอบไหมหรือว่ามันอยู่ในสาย
เออไปเห็นพอเห็นจังหวะแล้วไปได้เลย
ความจริงมันก็ชินชินแล้วด้วยครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะเปลี่ยน positioning หรือว่าเปลี่ยนรูปแบบของของตัวเพลงนี้ด้วยเพราะว่าทุกคนเห็นบ่อยแล้วซ้ำแล้วมันก็จะเกิดเหมือนเออต้องการอะไรแปลกใหม่บ้าง
เต้นไม่พร้อมกันนี่คะแปลกใหม่
ไม่แน่ใจ
มองคนนั้นขึ้น
อันนั้นเป็นเอกลักษณ์ของยูไง เดี๋ยวเราจะไปแย่งกันไง
จริงๆจำได้ไหมว่าเราเต้นเพลงนี้ไปกี่รอบแล้ว
โอ้โห
นับครั้ง
ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้
สามสิบปีแล้วฮะ
เออสามสิบปี
อันนี้รวมซ้อมด้วยไหมฮะ
เออ
เป็นซ้อมด้วยนะ
น่าจะเป็นพันนะ
งานแต่งงานงานปาร์ตี้ออกไปนี่
แต่เกิดอะไรก็เหมือนแบบเพิ่งผ่านคอนเสิร์ตไปเงี้ยก็น่าจะพอจะจำท่าได้ป่ะ
อันนี้
แต่ว่า
เพิ่มท่า
มันไม่เหมือนกันเลยโชว์ไม่เหมือนกันเลย
ใช่เปลี่ยน
แล้วก็เพลงมันก็จะมีบางเพลงที่เหมือนกัน แล้วก็ต่อให้เพลงเหมือนกันบางทีท่าก็เปลี่ยนแบบมีมีเปลี่ยนโชว์ใหม่แล้วก็มีเพลงใหม่ ๆ เข้ามาอีกมันก็
หรือจริงๆเอาท่าจากเพลงนู้นมาใส่ในเพลงนี้มีไหม
ไม่ไม่มี
ไม่ไม่ไม่มันจะมีท่าที่เป็นท่าหลักเนี่ยแหละแต่ว่าก็อย่างมาเกียร์ตุ้มต่อมเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มอะไรมากมายเลยที่แบบ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่เคยเต้นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องไปดูถึงความแปลกใหม่แล้วก็ไปดูความพร้อมเพรียงสำหรับวงเรา
ถูกต้อง
ฝากถึง
อันนั้นเขาจะจับผิดแล้วนะเขาจะจับดูแล้วนะว่าแบบ
เขาจับผิด
ตาจับตา
ฝากถึง
แล้วมีศิลปินคนอื่นมาอีกเราฟี่แนนซี่
ใช่ แล้วก็มีพี่
พี่อาร์
อ่าวิตามินเอบอยสเกลนะคะ พี่ทัศน์
พี่เต๋า
พี่เต๋าพี่เจ
พี่บอย
เทียบเลยพี่
ใช่เลยอนันต์
พี่วอย
อันนั้น
พี่ออย
ก็น่าจะได้ดู Mission Four Project ไหมคะ
ดูไหมคะ
Project
มี Mission Four Project ไหมคะ
มีด้วยครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่จะมี part โชว์รวมกันไหมฮะ
อะไรนะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่จะมี part โชว์รวมกัน
อันนี้เก็บเก็บไว้ดีกว่า
ต้องรอ
เพราะว่าเรายังไม่รู้
ทุกอย่างคือความจริงทุกอย่างคือในสคริปต์เหรอ
เราอย่าไปบอกเขาเราอย่าไปบอกเขา เราต้องอุบไว้เพราะว่า คือเผื่อว่าท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรจะได้ตัดสินใจซื้อ ถ้าเราบอกหมดมันก็เหมือนเป็นการแบบนึกไหมอ่า spoil หนังอะไรอย่างเงี้ย
เราจะแนะนำไหมว่าคนที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างกลับมาคอนเสิร์ตนี้
ค่ะก็ยืดเส้นก่อน
ออกกำลังกายมาเพราะจะไม่ได้นั่งนะคะ
เตรียมหัวเข่ามาให้พร้อม แล้วก็ของไม่ต้อง
กินคอลลาเจนมาด้วย
ของไม่ต้องพกมาเยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบวางบนเก้าอี้แล้วเต้นไม่สะดวก
แล้วก็เวลากรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยก็คือแนะนำว่าให้อัดเสียงไว้แล้วก็อาจจะแบบเอาพกโทรโข่งมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวมันจะเจ็บคอ
ไม่ไหวแน่นอน
ใช่
กี่ชั่วโมงดีคอนเสิร์ตนี้
ได้มาก
minimum สามชั่วโมงถึงสี่
สาม
ก็น่าจะยาวอยู่อะค่ะ เพราะว่าดูก็คือแบบดูจากสคริปต์แล้วก็
ยาวยืด
ไปไปชมกันดีกว่า
ให้
ค่ะ
ให้ฝาก
อ่ะพี่เชิญ
สาวๆดีกว่า
หนุ่มๆค่ะ
อ้าว
พี่เขาจะได้ซื้อค่ะ พี่พูดเขาจะได้ซื้อ เราพูดเดี๋ยว เราเป็นผู้หญิงไงอ่า
ผมว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยก็ตั้งใจซ้อมกันหมดแล้วนะฮะแต่ว่ามันก็คือขั้นตอนแต่ละคนก็ไม่เข้ามาเพราะเรายังไม่ได้เจอนอกจาก GIRLY BERRY เป็นครั้งแรกที่เรามาเจอกันแล้วก็มา เพราะว่าคนอื่นๆเข้าซ้อมเราเจอเจอใครไปแล้วบ้างไม่เจอ
พี่ไม่ขบใคร
คอนเสิร์ตเดี๋ยวกันมาเดียว
นัดไว้
พี่ทัศน์พี่ทัศน์
เจอพี่ทัศน์แล้ว
เออเจอพี่ทัศน์เหมือนกันเจอพี่ทัศน์เหมือนกัน
ก็ฝากเตรียมการนะครับเตรียมการสำหรับทุกคนที่มีบัตรอยู่แล้วนะครับก็ไปเจอกันวันที่ สิบเจ็ด ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่น้องเขาว่ายืดเส้นยืดสายไว้หน่อยก็ดีครับคอลลาเจนตอนนี้ก็ไม่น่าจะกินทันแล้วครับผมว่าก็ไม่ต้อง ก็ให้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 สนุกแล้วกันเตรียมเตรียมความสนุกไว้ดีกว่าครับเตรียมแรงไว้ครับ
GIRLY BERRY สักนิดนึงเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ยังมีบัตรอยู่นะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม นะคะ หรือว่าเคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตทุกสาขาเลย แล้วเจอกันวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ รับรองว่าแบบ มันแซ่บ
เออ
ผมเริ่มชินกับ character ครับเริ่มเริ่มแบบมาโอเคโอเคไม่ไม่ตกใจแล้ว
อยากให้ทุกคน
ตอนแรกๆยังยังแบบ
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจใช่เอาตอนนี้เข้าใจ
หนูกับภรรยาพี่สนิทกันนะคะ
ไอเสิร์ตเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ insert
ขอบคุณครับ